สวัสดีครับ Covid สิบเก้า อยู่กับเรามาแล้ว สอง ปีกว่าๆและคงจะอยู่กับเราไปอีก นานเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่เราต้องไม่ลืมนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่นั้น มันยังมี PM สองจุดห้า ที่ช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ความกดอากาศสูง มันก็เหมือนกับการมีโดมมาครอบตัวเมืองที่เราอยู่บริเวณที่เราอยู่ทำให้ความกดอากาศนั้นกดฝุ่น PM สองจุดห้า ให้อยู่กับรอบๆตัวเรา ซึ่งเราคงจะเห็นแล้วนะครับว่าช่วงนี้ก็จะมีคนเริ่มพูดถึง PM สองจุดห้า มากขึ้นอีกย้อนกลับเป็นข่าวมากขึ้นอีก แต่เอาความเป็นตามความเป็นจริงแล้ว PM สองจุดห้า มันไม่ได้หายไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนของปีมันก็ยังมีอยู่ ซึ่งผมเองเนี่ยนอกจากหน้ากากผ้าปกติที่ที่ที่ผมใส่เพื่อจะที่เราทุกคนใส่เพื่อจะกันป้องกัน Covid สิบเก้า ผมจริงแล้วผมใช้หน้ากากตัวนี้อยู่เหมือนเป็นหลักนะครับอของ Purely นะครับ ซึ่งมันจะมีวาล์วมีพัดลมเพื่อดูดอากาศเข้าและในขณะเดียวกันมันก็มีตัวฟิลเตอร์ที่เป็นของ Purely ที่เป็นฟิลเตอร์ระดับ เอ็น เก้าสิบห้า ที่จะกันฝุ่น แล้วก็แน่นอนผมก็เชื่อว่ามันน่าจะกันตัว Covid สิบเก้า ได้ด้วย แต่ทีนี้ช่วงหลังๆมาเราก็เริ่มได้ยินผู้คนเริ่มพูดเริ่มพูดกันว่าไอ้หน้ากากแบบที่มีวาล์วแบบนี้มันเริ่มถูกรังเกียจแล้ว เพราะว่าเขามองว่าและเชื่อกันว่ามันจะมีสร้างความเสี่ยงจากการที่เราใส่มันใส่มันเข้าไปแล้ว ใส่มันเข้าไปแล้ว อากาศที่เราหายใจออกมันน่าจะแพร่เชื้อได้หรือได้ใช่ไหม อันนี้จริงๆแล้วมัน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 คงคงไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นพัดลมเพื่อดูดอากาศเข้า แล้วข้างในมันก็มีฟิลเตอร์ในตรงพัดลมด้วย เพื่อที่จะช่วยกันฝุ่น PM สองจุดห้า ไปพร้อมๆกับความเชื่อว่าจะกันกับตัว Covid สิบเก้า ได้ด้วย สาเหตุนั้นเองที่มันมันอาจจะเกิดความรังเกียจจากคนอื่นๆที่เขาเห็นผมใส่หน้ากากแบบนี้แล้ว เอ้ยนะเขาคงไม่ยอมรับกันละมั้ง ผมก็เลยเอ๊ะงั้นลองไปหาหน้ากากอื่นดูเพราะการใส่หน้ากากผ้าเนี่ย อย่างที่บอกมันหน้ากากผ้าหรือหน้ากากที่เป็นทางการแพทย์ปกติ ความความหนาของฟิลเตอร์มันไม่ได้ช่วยกัน PM สองจุดห้า เลยนะครับ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรสำหรับสุขภาพที่เราควรจะจะพบเจอ ผมก็เลยเจอหน้ากากตัวนี้นะครับชื่อ Cure Air Sure นะครับ Cure Air Sure เจอ ad นะครับ เป็นทาสการตลาดเจอ ad บน Facebook นี่แหละก็เลยเอ๊ะหลงเชื่อเป็นทาสการตลาดลองไปซื้อมาดู ซึ่งเขาเขาเขาเขียนไว้ว่าตัวนี้มีฟิลเตอร์ด้วยนะครับ มีฟิลเตอร์ที่เป็น Fit Test Score หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คือ Test Score ของเขาได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งบอกอีกว่า เอ็น เก้าสิบห้า นะตัวฟิลเตอร์ เอ็น เก้าสิบห้า ของยี่ห้อดังๆหรือ สาม เอ็ม ตัว Test Score ไม่ได้ไม่อ่าก็คือจะต้อง ได้แค่หนึ่งร้อยบวกแต่เขาได้ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองแสดงว่าก็คือตามหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเนี่ยถือว่าได้ตามมาตรฐานของ เอ็น เก้าสิบห้า นั่นเองนะครับหน้ากากนี้ตัวตัวอ่า Air Sure เนี้ยผลิตและออกแบบโดยอ่ามหาวิทยาลัยเกษตรไอ้ตัวทีมหาวิทยาลัยจุฬาขอโทษนะครับ มหาวิทยาลัยจุฬา อ่าซึ่งเขาก็เคลมกันนะครับว่าในโฆษณาเขาในแอดเขาก็จะโฆษณาว่าได้รับรางวัลนู่นนี่นั่นลองไปหากันดูนะครับ ตัวผมแกะกล่องมาแล้วนะครับนี่คือตัวกล่องมาแพ็กเกจนี้ผมแกะออกมาแล้วในแพ็กเกจก็จะประกอบด้วยตัวหน้ากากนะครับซึ่งผมก็ประกอบรวมกันการประกอบตรงนี้มันเป็นแผ่น สองชิ้นนะจริงเป็นสองชิ้นนะครับแต่ว่าเป็นสองชิ้นอย่างนี้แล้วผมก็เราเอามายึดประกอบกันด้วยตรงนี้ซึ่งก็ผมก็มองว่าก็เป็นดีไซน์ที่ ง่ายๆแล้วมันจะหลุดง่ายหรือเปล่าเดี๋ยวไว้ลองใช้อีกทีเป็น ยึดกันตรงนี้นะครับ ก็หน้ากากเป็นหน้ากากแบบเต็มเต็มเต็มหน้าซึ่งจะครอบทั้งปากและจมูกแบบนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยด้านหน้าคุณจะเห็นว่าด้านหน้าจะเห็นว่ามันมันว่างอยู่ มันก็คือเป็นพื้นที่วาล์วสำหรับเราที่จะเปิดมันออกมานะครับเปิดออกมาแบบนี้เพื่อที่จะใส่ฟิลเตอร์ ที่จะกันตัว PM สองจุดห้า และ ในขณะเดียวกันก็เชื่อว่าจะกันตัว Covid สิบเก้า ได้ด้วย ในแพ็กเกจก็จะมีอันนี้เหมือนกันมีฟิลเตอร์ผมแกะแล้วเช่นกันเป็นฟิลเตอร์นะครับสำหรับเพื่อจะกัน Covid สิบเก้า และ PM สองจุดห้า ในหนึ่งซองหนึ่งแพ็กเกจจะมีฟิลเตอร์ให้สี่แผ่นนะครับสี่แผ่น ตัวฟิลเตอร์เนี้ยเอาจริงๆเลยนะครับ บางๆมาก บางน้อยกว่าไอ้เจ้าของเพียวลี่อีกเพียวลี่นี่คือ น่าจะสามหรือสี่ชั้นที่ผมเคยแกะตัดออกมาดู อันนี้เหมือนแค่สองชั้น บางกว่าเยอะเห็นไหมไฟส่องผ่านแสงส่องผ่านได้ได้ด้วยซ้ำไปอันเนี้ยไม่ได้ทึบมากแล้วก็หนามากไม่เป็นไรมันเป็นการดีไซน์ของเขาซึ่งถ้าถ้าผมว่ามันกันไม่ได้ผมใส่สองแผ่นก็ได้ ในนี้เคลมไว้ว่าหนึ่งแผ่นนี้ สามารถใช้ได้หนึ่งสัปดาห์หมายความว่าหนึ่ง หนึ่งกล่องหรือหนึ่งแพ็กเกจที่มีสี่แผ่นแบบนี้ สามารถใช้ได้หนึ่งเดือน เขาคงนับกันที่ใช้หนึ่ง เจ็ดวันต่อสัปดาห์เท่ากับสี่แผ่นใช้ได้หนึ่งเดือน ผมไม่ได้เข้าออฟฟิศทุกวันนะครับช่วงนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ทดสอบอีกทีแล้วมาทำวิดีโอที่สอง การใส่ฟิลเตอร์ก็ ง่ายๆนะครับสีขาวอยู่ข้างนอก ใส่เข้าไปไอ้ตัวนี้นะครับแล้วก็หมุนเข้าไปกับไอ้ตัววาล์วของตัวหน้ากากเองนะครับเพื่อยึดมัน ใส่ครั้งแรกเหมือนกันอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับ อ่ะหมุนเข้าไปแล้ว พอหมุนไปแล้วก็ได้หน้ากากมาแล้วที่พร้อมใช้ โลโก้ตัวหนังสือคำว่าจุฬาไม่ไม่ตรงช่างมันเถอะเราไม่ต้องการโฆษณาเขาขนาดนั้นก็ใส่หน้ากาก แบบนี้ ไม่จบครับมันยังไม่จบมันยังมีตัวสายยางรัดนะครับซึ่งใช้รัดกับหัวรัดศีรษะของเราพร้อมด้วยตัวชุด กิ๊บนะครับเพื่อยึดยึดมันนะครับตัวนี้ก็เป็นที่ล็อกสองสองตัวชิ้นนะที่เป็นล็อกแบบเหมือนล็อกกระเป๋านะครับ สายยางนี้ก็คือต้องมาร้อยเขาไอ้ตัว ตัวที่ร้อยหน้ากากด้านข้างซึ่งตรงเนี้ยเสียเวลาแน่ๆผมคงไม่ร้อยตอนนี้เดี๋ยวไว้ผมมีคำอธิบายข้างหลังนะผมขออ่านแล้วก็เดี๋ยวประกอบประกอบกันเป็นชุดหน้ากากขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งแบบนี้นะครับ สายรัดนี้ ค่อนข้างเส้นใหญ่นะครับแล้วก็เป็นยางยืด ง่ายๆก็คล้ายๆกับสายอะไรนะสายยางเสื้อชั้นในผู้หญิงเนาะ ผมก็ถามเขานะครับว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้ถ้าเกิดใช้ไปนานๆแล้วยางมันยืดไปแล้วจนมันไม่รัดตัวเราทำยังไง มีอะไรขายหรือไม่คำตอบที่ได้ของนักศึกษาที่ที่ผมนักศึกษาแพทย์นะที่ผมไปไปติดต่อสื่อตัวนี้ เขาบอกว่าไม่มีค่ะตอนนี้ไม่มีค่ะ แต่ก็รับไว้รับไว้เป็นคำแนะนำว่าควรจะมีการผลิตไอ้ตัวเนี้ยเป็นอะไรออกมาขายด้วยนะฮะในอนาคต สำหรับตัวฟิลเตอร์เขามีมีอะไรขายแยกผมจำราคาไม่ได้น่าจะร้อยหนึ่งหรือสองร้อยผมจำไม่ได้นะครับขอโทษทีแต่ไอ้เจ้าชุดเนี้ยทั้งชุดชุดแรกเนี่ยคือหน้ากากพร้อมแผ่นกรองสี่แผ่นและไอ้ยางยืดแบบนี้ห้าร้อยบาทหนึ่งกล่องคือห้าร้อยบาท แพงไหม ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่แต่ถ้า มาวัดกันที่ว่าเราใช้ได้นานๆเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็แน่นอนมัน กัน PM สองจุดห้า ด้วยอย่าลืมนะครับ PM สองจุดห้า ไม่ได้หายไปไหนมันอยู่กับเราทั้งปีเพียงแต่มันจะมากจะน้อยแต่มันก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ ใช้งานมันดูนะครับแล้วดูกันว่าในวิดีโอถัดไป มามาดูกันว่าไอ้ไอ้หนึ่งสัปดาห์ที่เขาว่าสำหรับหนึ่งแผ่นเนี่ย มันจะใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนแต่คงวัดเป็นหนึ่งสัปดาห์กับผมไม่ได้เพราะผมไม่ได้เข้าออฟฟิศหรือไม่ได้ออกบ้านเจ็ดวันต่อสัปดาห์เพราะฉะนั้น มาดูกันว่า มันจะใช้สักกี่วันผมคงต้องนับเป็นวันดูว่าผ่านไปแล้วห้าวันเจ็ดวันแล้วมันเริ่มดำเริ่มสกปรก ก็ค่อยมาว่ากันตรงนั้น ย้อนกลับไปที่ไอ้ตัวเพียวลี่นิดหนึ่งฟิลเตอร์นี่ผมบอกแล้วว่ามันมันหนากว่าหนากว่ามาก จากที่ผมเคยใช้ตัวเนี้ย ทุกวัน ต่อนหน้าที่เคยเข้าออฟฟิศเกือบเกือบเกือบทุกวัน อาทิตย์หนึ่งอะครับอาทิตย์เดียวถึงแม้ไม่ใช่หน้าหนาวอย่างตอนนี้ไม่ใช่เดือนพฤศจิกาธันวามกรา แบบนี้ อาทิตย์เดียวครับสำหรับกรุงเทพ ดำครับผมกรีดตัวเนี้ยนะครับออกมาข้างในดูฟิลเตอร์ข้างในซึ่งหนาย้ำอีกทีครับว่าหนากว่าตัวนี้นี่แค่สองชั้นอันนี้มันน่าจะสามหรือสี่ชั้น ดำครับ เพราะฉะนั้น ผมต้องการจะบอกว่า อากาศเมืองกรุง หรืออากาศเมืองที่มีการจราจรเยอะๆเหมือนกรุงเทพหรือเมืองอื่นๆหรือเมืองหรือเมืองต่างๆที่มีการเผาป่าเผาไร่เผานา ใช้เถอะครับนะครับ หน้ากากที่มี PM สองจุดห้า ใช้เถอะมันดีกว่า หน้ากากผ้าหรือหน้ากากที่คุณคิดว่ามันมันพอจะกันได้มันไม่มีประโยชน์เลยครับ อันนี้ดีกว่า ซึ่งอันนี้ผมบอกมันบางผมไม่แน่ใจถ้าอนาคตเนี่ยผมดูว่ามันบางผมอาจจะใส่ไปสองแผ่นเลยก็ได้ ซึ่งต้องการความหนาความหนามากขึ้น แต่ไม่รู้จะหายใจออกไหม อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวไว้ลองดู แล้วก็ผมจะมาทำวิดีโอที่สองเพื่อสรุปมันอีกทีว่า จริงๆแล้วมันดีแค่ไหน ผ่านไปกี่วัน แล้วหน้ากากมันจะเริ่มดำหรือสกปรกนะครับ แล้วมาพบกัน ไปละ บ๊ายบายครับ